นึกถึงเรื่องเก่า มันเศร้าที่สุดต้องเสียราชบุตร เสียเมีย หรือไทยทอดทอน ยามน้อยระเหีย นึกถึงลูกเมีย หนักหนา ต้องมารับกรรม ซ้ำโศกคงเป็นเพราะโชค ชะตา ชีวิตข้ารามินทร์ อดีตที่ผ่านมา เป็นถึงผู้นำประเทศแห่งไทยเหนือ อยู่เหนือบุคคลทั้งปวงในแผ่นดิน แต่ณตอนนี้ข้าไม่ต่างอะไร กับขอทานยาจกธรรมดาคนหนึ่ง ต้องผัดพรากจากลูกกับเมีย ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกันสักที
ถึงไหนแล้วเนี่ย
นาตยา
เฮ้ย ที่นี่มีกระตากอยู่
ตอบ
เขาเลี้ยงไก่ไว้นะ
นิดหน่อยหน่อยก็เอา
5 บาท 10 บาทไปหาแต่
หิวน้ำนะจ๊ะ
แก้ขัดแล้ว
นี่มีบ้านคนอยู่ไปขอน้ำก็หน่อยสิ
เนี่ย ได้พี่ไปหาน้ำให้พวกท่านเสวยหน่อย
เอาอ้อยเอาน้ำเลย
นี่เอาที่นี่
อยู่กลางป่าคนเดียว
ขายที่ตรงนี้ทำไมไม่ไป
ไม่เอาไม่กินแพง
ฮะ
น้ำปลอม
รอความตายเท่านั้นเนี่ย
แพงกว่าที่อื่น5 บาทไปได้ไป
อายุก็ปูนนี้เข้าไปแล้ว ลูกเมียก็พลัดพรากจากกัน
ลุง
ญาติพี่น้องก็ไม่มี
ลุงครับลุงสวัสดีครับ
วันนี้ใคร
ดี ดิฉันเข้ามายังเนี่ย
ฮะ ฉันเข้ามาเมื่อไหร่เลยลุง
ไม่น่า
เฮ้ย
ลุงบอกว่าคือว่าผมจะ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงสองคนหน้าคุ้นๆว่ะ
เอาน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยใช่นี่วะ
อะไรอะ
พวกมึงทหารโลกอะไรนี่วะมึงจะมาฆ่าหัวจะมาฆ่าหัวจะฆ่าหัวฆ่าหัว
เฮ้ย อย่า
เฮ้ยปล่อย
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวอะไรเนี่ยแกใคร
เฮ้ยไม่ใช่
กูใครอ่ะ
แกใครอะ
กูรามิทรไง
ลาพิทอนเหรอ
มึงจะฆ่ากูมึงฆ่ากู
อย่าลาพิทอนแกฟังฉันนะ
ฟังอะไรอ่ะ
ฟังฉันฉันไม่ได้มาร้ายฉันมาดี
ไม่เชื่อมึงหรอก
เฮ้ยฉันคนดีนะไม่มีอาวุธมาด้วย
ไม่มี
ไหนอ่ะ
ไม่มีอาวุธ
ดูก่อน
นี่ไม่มี แก
มึงแน่ใจนะ หายกระเด็นไปไกลจัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงตามฆ่ากูอ่ะ
ป้า
ก็พวกมึงกับนายมึงเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือฉันน่ะมาดี
แกฟังก่อนดิ
มีอาวุธเปล่า
ไม่
ไม่มีนะ
มีติดมา
แล้วมึงมาทำไม
ไม่ใช่แกเรื่องความเมื่อก่อนที่มันผ่านมาให้มันผ่านไปเถอะฉันเป็นลูกน้องก็ต้องทำตามเจ้านายแต่วันนี้มาดี
เออ
ก็พวกมึงทำให้กูต้องพลัดพรากจากลูกกับเมียมาอยู่แบบนี้เนี่ย
ก็เจ้านายเขาเป็นคนทำไม่เกี่ยวกับฉันนะ
ก่อนอื่นเลย
รู้ไหมกูลำบากขนาดไหนเนี่ย
ไม่รู้
ก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะคำสั่งเจ้านาย
มึงพูดง่ายมากเลยนะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดฉันไม่ทำเจ้าก็เจ้าก็ฆ่าฉันเลย
ปล่อยมันเรื่องมันผ่านมาแล้ว
เนี่ย
มึงมาทำไมนี่กูไม่อยากเจอหน้ามึงนี่กลับไป
จะมาขอน้ำกินมีคนมาอีกคนอยู่ข้างนอก
ก็เรียกเข้ามา
ใจเย็นก่อนแกฟังฉันนะถ้าเกิดเขาเข้ามาเขาถามว่าแกชื่ออะไรอย่าบอกนะว่าแกชื่อรามินทรน่ะ
ทำไม
เออ
เอ้าแล้วมึงให้กูบอกชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรก็ได้
มึงจะบ้าหรือไงกูชื่อรามินทรจะบอกชื่อใครอ่ะ
ไอ้ชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่
ชื่ออะไร
ทักษิณ
ไหน พูดอะไรอ่ะ
ทักษิณนั่นเอง
ไม่เอา
ทักษิณนั่นเอกลาภ
อ๋อเนี่ยข้าเบอร์ได้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาชื่อนี้ไม่ค่อยดี
เอาชื่อนี้รวยฝ่า
อะไรรวยเลย
ธรรมชัยโย
ได้
ไม่เอา
รวยเลย
ไม่ได้
ไม่เอางี้มึงจะกินน้ำใช่ไหมมึงรอก่อน
นี่นะไป
นะ ไม่มีอาวุธแน่นะ
อย่าลืมนะเปลี่ยนชื่อใหม่นะ
เออโอ้โหเราหลิวอ่ะ
พุทธอิสระ
เออพวกเยอะดี
บิ๊กบิ๊กบิ๊กอุ้ยพวงยาวเลยนะกูรับแทนก่อนเปล่า
ครับ
เออ
โอ้
ไป ขอบคุณมากครับ
แล้วขอบคุณ ครับ พอชอบหนวดหนูเหรอ ได้เขียนทุกคืนได้แบบนี้ ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ
อ่ะ
แม่เขาชื่ออะไรอ๋อมึงอ๋ออ่ะ
ฮะ ไม่ต่อยไม่ต่อย
เออแม่ต่อยมันจำได้
กูจำได้
เอ้ยต่อยพ่อกู
ไอ้นี่แม่เขา
อันนี้แม่ต่อยใจดี
เออ เออ
ที่สุด
เออ
แม่อย่าลืมนะรอบกลางคืนในตะหนึ่งนะ
มึงตามไปอีกเหรอ
อุ้ยตามนะ
โอ้ยเกียร์จะง่วงเอาเลยเฮ้ย
ไม่กูไม่ง่วง
ขยะ
คนไหนอยู่ไหนเรียกมา
อยู่ข้างนอกพระองค์ท่าน
เออ ทีเดียวเลย
เข้าบ้านพระเจ้าค่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ว่าเจ้าของบ้านอยากเจอ
ไอ้หนู
กินแล้วก็กลับ
อ๋อ
กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนมาเหนื่อย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ตอนนี้พ่อกับลูกกำลังพบกันแล้วครับ
ไอ้หนู หนูลูก
อ๋อ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อจำได้อีกแล้ว
ใจครับ
ไม่เกี่ยวกัน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
หน้าเด็กหนุ่มคนนี้
นึกว่าจะอ๋ออีก
กินแล้วก็กลับเถอะพระเจ้าค่ะ
ผมยืนตะหนก ตกตะลึง มันอ้ำอึ้งสุดจะเอ่ย
ใจเย็นนะ
ช่างเหมือน เมียเราจังเลย เสมือนคุ้นเคยกับเขา
ไม่ใช่ลูกแกนะ
จะถามหลายข้อ ก็กลัวรำคาญ
มีอะไรหรือเปล่า
มองหน้า
ไม่มีอะไร
เจ้านั้นเด็กหนุ่ม นึกถึงเรื่องเก่า พาเรากุ้ม ความหลัง มันมารุมมาเลา จะเป็นลูกเรา หรือเปล่าหนอเอ๊ะทำไม ถึงหล่อติดเรา เดี๋ยวลุงมาลูกเอา
แต่ว่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผมเคยเห็นในปฏิทินนะลูกพระองค์ท่าน
ไม่มีอะไรพี่ค่ะเขาไม่ใช่พ่อนะ
เขาไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ลูกเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่เคยเข้าใจ
ขอบคุณแม่กำนันจากบาบาด้วยนะครับ
มองเร
ไม่ต้องเล่น
ผมไม่เข้าใจ
เฮ้ย
จริงๆมีข้อสงสัย
ไม่มีอะไรหรอกนะ ใครอะไม่รู้
หลายสิ่ง
มึงต้องรู้สิ
หากถามเรื่องจริงแล้วจะเล่า
ตกใจลูก
มองหน้าลุงนั้นทำให้นึก
เป็นไง
มีความรู้สึก เป็นสุข หรือหล่อล้อมเป็นพ่อลูกมีความสุขเคยเศร้า บ้างก็มองเขาเป็นมิตร บ้างก็คิดเขาเป็นมาร
ไม่ต้องตกใจ
กระอักกระอ่วน ปวนปัน หรือมีเหตุการณ์ ครั้งเก่า หรือมีเงื่อนงำบางแน่
ลูกกูไหม
ที่เรา นั้นแหลง เห็น เงา
ไอ้หนู มานั่งก่อนลูกมานั่งก่อน
มีอะไรหรือเปล่าครับลุง
ไม่มีลูกไม่มีไม่ต้องตกใจ
ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยถามผมมาได้เลย
คือ หน้าของเองมันเหมือนญาติลุงก็เลยสงสัยนึกว่าใช่ลูกคนแก่แล้วก็แบบนี้แหละอย่าถือสาเลย
อ๋อครับลุง
นะกินน้ำก่อนมาเหนื่อยๆลูกกูบอก
อ่า มาเย็นๆกินน้ำเหนื่อยๆก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงแน่ใจนะ
ไม่ใช่ลูกแกแค่ลูกเมียแก
เอาละครับ
อะไรกูพูดเลย
ขอบใจมากเลยนะครับลุง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พอดีว่าผมผ่านมาแถวนี้ได้มาเจอลุงมีน้ำใจถือว่าเป็นโชคดีของผมจริงๆ
ไม่เป็นไรลูกอย่าคิดมาก คนเราอ่ะเพื่อนร่วมโลกเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือเป็นของธรรมดา
บ้านหลังนี้เนี่ยดูเก่าดูซอมซ่อ แสดงว่าลุงเนี่ยอยู่ในป่า มานานแล้วเหรอครับลุง
โอ้ย ไม่ได้อยู่มานานลูก อีตอนที่ลุงเนี่ยอดีตนั่นนะลุงเคยอยู่ในเมืองหลวงแต่มันมีต้นสายปลายเหตุที่ลุงต้องมาอยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้เนี่ย อะไรวะ
อย่าลืม
เดี๋ยวค่อยคุยกันกูคุยกับหลานเขาก่อน
อย่าลืมเปลี่ยนชื่อ
นี่ ไอ้หนูฟังให้ดีนะลุงจะบอกเลยว่าลุงเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา
ลุงเป็นใครมาจากไหนเผื่อวันหลังผ่านมาแถวนี้เนี่ยจะได้ทักทายกัน
ลุงอยู่ในเมืองหลวงมาก่อนนี้ ลุงเป็นถึงผู้นำประเทศ มีชื่อว่าลา
หากมันทำอะไรแกจะได้ไปบอกมันมันจะแทงจะฟันหากมันมาเจอมึงหากมันตามมาพบมึงอะไรคือศพเห็นมึงเลยจะฆ่ามึงมันถึงจะฆ่าเมียโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้ทำอะไรพูดอะไรไม่ต้องบอกโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้ทำอะไรพูดอะไรไม่ต้องบอก
เฮ้ย ที่ผ่านได้แล้วเฮ้ย มึงร้องอะไรตอนนี้กูจะบอกชื่อเขาเนี่ย
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โห
เพลงอื่นสิ
นี่
ชื่อ
อย่าไปสนใจพวกนี้เลอะเทอะลุงเนี่ยชื่อลุงเนี่ยพูดไปแล้วปุ๊บไอ้หนูต้องรู้จักแน่ๆนะลุงเนี่ยเป็นคนที่ใหญ่โตในไทยเหนือลุงมีชื่อว่าลาม
ลา ลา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 สอนรามขอลา
เฮ้ยแย่แล้วเหรอ
ลา ลาลาไม่มียัดหาขโมยเขากิน
โอ้ย
ยังไม่เลิกเลยจะลาแล้ว
ลิเกขี้ขโมยด้วย
เดี๋ยวไปเล่นต่อที่นู่นเลิกก่อน
เดี๋ยวไปพร้อม